วันนี้พามาดู Hyundai เอช วัน นะครับ คันนี้ก็จะอัปเกรดจากไขกุญแจให้เป็นระบบ Push Start ตัวนี้จะมีแอปพลิเคชันนะ แบบนี้ติดตั้งให้ด้วย มีรีโมทแบบนี้ให้ด้วย สอง ตัวนะครับ สามารถใช้โทรศัพท์สตาร์ทเครื่องก็ได้ หรือจะใช้รีโมทสตาร์ทเครื่องก็ได้ ล็อกรถจากโทรศัพท์ได้ คลายล็อกจากโทรศัพท์ได้ ล็อกจากรีโมท คลายล็อกจากรีโมท หรือสตาร์ทเครื่องจากรีโมทได้ ตัวนี้ก็จะมีปุ่ม Push Start ติดตั้งให้ที่คอพวงมาลัยนะครับ แล้วก็จะมีแอปพลิเคชันแบบนี้นะครับ ติดตั้งให้ในมือถือนะ แล้วก็จะมีรีโมทแบบนี้ให้ด้วย สอง ตัวนะครับ ตัวนี้สามารถใช้โทรศัพท์นะครับ กดสตาร์ทเครื่องนอกรถนะหลังจากใช้โทรศัพท์นะครับ สตาร์ทเครื่องแล้วปล่อยทิ้งไว้แบบนี้เลย สิบ นาที ถ้าไม่ใช้รถนะ ตัวระบบจะดับเครื่องยนต์ไปเองนะครับ หรือถ้าต้องการใช้รถก็กดคลายล็อกนะครับ เปิดประตูเข้าไปสตาร์ทเครื่องอยู่แบบนี้ก็ขับต่อได้เลย ไม่ต้องสตาร์ทใหม่นะครับ ดับเครื่องจากโทรศัพท์นะครับ กดปุ่มดับเครื่องจากโทรศัพท์ตรงนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนของโทรศัพท์นะครับ สามารถใช้ล็อกรถได้ คลายล็อกรถได้นะ ใช้สตาร์ทเครื่องได้ด้วย ตัวรีโมทนะครับ กับโทรศัพท์ใช้งานได้เหมือนกัน มีล็อกรถ คลายล็อกรถ สตาร์ทเครื่องเหมือนกันนะครับ ใช้รีโมทสตาร์ทเครื่องนอกรถแบบนี้ก็ได้นะครับ สามารถสตาร์ทเครื่องนอกรถจากรีโมทได้เลยนะครับ สตาร์ทเครื่องเสร็จกดรีโมทคลายล็อกเปิดประตูเข้าไปขับรถขับได้เลย ไม่ต้องสตาร์ทใหม่นะครับ หรือถ้าต้องการดับเครื่องจากรีโมทใช้รีโมทกดดับเครื่องได้นะครับ กดอย่างนี้ได้เลย ตัวนี้สามารถใช้สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ได้เลยนะครับ ตัวปุ่ม Push Start นะ ใช้แทนกุญแจรถได้เลยนะครับ เหยียบเบรกกดปุ่ม Push Start สตาร์ทเครื่องนะ ใช้แทนกุญแจรถได้เลยนะครับ ในระหว่างที่เครื่องยนต์สตาร์ทอยู่แบบนี้นะ สามารถลงมาจากรถนะ สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์อยู่ มีผู้โดยสารอยู่ในรถ เอารีโมทหรือโทรศัพท์ออกมาจากรถแล้วล็อกรถไว้ได้นะครับ กดล็อกไว้แบบนี้ได้เลยนะครับ หรือจะคลายล็อกจากโทรศัพท์ก็ได้นะครับแบบนี้ได้ ล็อกได้คลายได้ สามารถสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ เดินไปธุระได้เลย เปิดแอร์ มีผู้โดยสารอยู่ในรถ ไม่ต้องดับเครื่องครับเอารีโมทออกมา หรือโทรศัพท์ออกมา กดล็อกครับ เดินไปได้เลย ประตูล็อกไว้นะครับ กลับมาที่รถจะขึ้นไปขับรถก็กดคลายล็อกได้เลยครับ เปิดประตูเข้าไปขับรถได้เลย